พอถึงเวลา เราก็มาทำมาหากิน ถ้าใครหิวนะคะ
มัม
นู่นไง
จะนุ่นจะนุ่น
อะไรนะ
จะนุ่นจะนุ่นเนี่ย
นอนอยู่แต่ว่าหนูต้องไปเอาไอ้นั่นนะ หนูต้องเอากล่องนมมาเอามากล่องนึง นี่ตรงนี้ค่ะตรงนี้ค่ะ อ่าหนูหยิบมาคนละกล่องนะคะ อ่ะยายจะบอกนะคะมาหยิบมาค่ะหยิบมาหยิบมาตั้งไว้ตรงนี้อ่ะตั้งไว้อ่ะทีนี้หนูไปเอากล่องหนูไปเอาขวดนมอยู่ในกระเป๋าอ่ะยกมานี่นี่นี่กระเป๋าค่ะนี่กระเป๋าค่ะยกมาค่ะยกกระเป๋ามาเลยใช่ค่ะใช่ค่ะอ่ะยกมาค่ะพี่พลอยยกมาเลย อ่ะพี่พลอยยกมา ยกมาให้ยายเลยค่ะ อ่ะยกมาอ่ะช่วยกันช่วยกันยกสองคนมา อึบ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 โอเคเก่งมากเนี่ยเห็นไหมแล้วทีนี้ก็เปิดออกสิอ่ะเปิดเปิด
ไม่ ไม่บ่อย
บาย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 เหรออ่ะเปิดค่ะเปิดออกเอารูดซิปค่ะอ่ะรูดซิปออกนะคะ โอเค งั้นหนูเอาออกมาคนละขวดนะคะเอาออกมาให้ยาย
พี่เพชร
อ่ะโอเคหนึ่งแล้วนะ อ่ะ
ของพ่อ
สองพอพอแล้วค่ะสอง
ของเพชร
อ่ะของเพชรนะอ่ะโอเคพอแล้ว พอแล้วนะหนูรูดหนูเก็บไว้อ่ะหนูรูดซิปต่อหนูรูดซิปไว้หนูเอารูดซิปนี่นี่นี่รูดซิปอ่ะรูดซิปกลับคืนอ่ะรูดกลับคืนมา รูดกลับคืนมา อ่ะรูดรูดลงมารูดไม่รูดอย่างนี้แหละนี่แรงๆอ่ะรูดมา รูดเก็บอ่ะ ชืบอ่ะเก็บขึ้นมาเอาดึงดึงแรงๆชืบอ่ะยายยายเอาให้อ่ะหนูรูดเข้าไป รูดเข้าไป รูดให้ได้นะ อ่ะโอ้โหเก่งมากหนูเอาไปเก็บไว้ที่เดิมนะคะอ่าไปเก็บไว้ที่เดิมโอ้โห น้องเพชรปรบมือให้พี่พลอยหน่อยโอเควายหัวอ่ะนั่งลงค่ะอ่ะแกะได้ไหม แกะนี้ได้ไหมนี่นี่ในขวดหนึ่งอันนี้ขวดหนึ่งนานแล้วนะคะกินข้าวตั้งแต่กินข้าวเป็นชั่วโมงแล้วนี่เพิ่งจะกินนม ถ้ามาอยู่ห้วยเตยเขาจะแบบ เวลาเล่นเขาจะเยอะเขาจะไม่ค่อยกินนมเท่าไหร่ เนี่ยนี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ
ว่าแค่แก่
อ่าแกะได้แล้วนี่แกะได้แล้วนี่อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวยายจะให้หนูใส่โอเคค่ะ อ่ะเดี๋ยวนะหนูใส่เบาๆนะเดี๋ยวยายแกะให้แล้วนี่เดี๋ยวนะเดี๋ยวยายจะสอนแป๊บนึง
จ้าค่ะ
จ้า อ่ะเดี๋ยวยายให้ถืออ่ะหนูอย่าเพิ่งกำนะกำแรงนะเดี๋ยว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 มันจะมันจะหกอ่ะหนูใส่ไอไหมเห็นไหมเทลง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 เบาๆอ่ะอ่ะเดี๋ยวมันจะลงเองนะคะ ไหนอ่ะหนูต้องทำกินเองเป็นนะ
กินเอ็นกินนะใช่ไหม
อ่าอ่าอ่าโอเคไหมโอ้หล่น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 อย่ายกอย่ายกถ้ายกมันจะหกเลย อ่ะเห็นไหมนั่นเห็นไหมเนี่ยเสร็จแล้วเอาไปทิ้งขยะค่ะทิ้งขยะนะคะลูกเอาทิ้งขยะนะคะไปไปทิ้งขยะอ่าไปทิ้งขยะนะคะโอเคโน่นโอ้ยเก่งมาก
แต่ ไหน
จ้าพี่พลอยเก่งแล้วอ่ะทีนี้เหลือน้องเพชรนะ น้องเพชรก็ทำเหมือนกันอ่ะพี่พี่พลอยเสร็จแล้วอ่ะอ่ะน้องเพชรทำเองนะ น้องเพชรก็ทำเองเหมือนกันนะ โอเคอ่ะอ่ะชึบยายให้แล้วนะทีนี้หนูก็ใส่กล่องนะคะหนูยุบอ่ะมือข้างนี้มือข้างนี้นะอย่าเบาๆเบาๆอ่ะหนูก็จับอันนี้จับขวดนมอ่ะหนูก็เท ทำเป็นแล้วเก่งมากนี่ไงหนูจะทำกินเองนะต่อไปอ่ะเนี่ยเห็นไหมหนูโตแล้วนะ น่ะเอาไปทิ้งขยะค่ะ <laughs> ทิ้งขยะนะคะ เห็นไหม
โอ้ย
นี่ของนี่ของเพชรลูก
นี่ของ
อ๋อยังไม่ปิดเลยนี่ของเพชรค่ะ อันนี้ของน้องเพชรนะ ขอบคุณค่ะ อ่าหนูต้องย่อตัวด้วยอ่ะโอเคแล้วยายจะไปผูกอูกันเนอะ นอนยายรอรอรออยู่ตรงนี้นะ โอเคนะคะ อ่านอนเลยค่ะนอนเลยค่ะนอนสองคนเลยอ่ะนอน อ่ะเอานี่น้องเพชรนอนตรงเนี้ย เพชรนอนตรงนี้นะอ่ะนอนตรงนี้นะคะอ่ะนอนลงค่ะ ลงค่ะทางนี้โอเค นี่ไงเออไหม ไหมเดี๋ยวยายไปผูกอูกันเด้อ ผูกอูกันเด้อยายผูกอูกันเด้อเก่งมาก เก่งมากสองคนเลย ยายผูกอูกันเด้อ พอหลับแล้วก็เข้าห้องเหมือนเดิม แล้วพี่พลอย จุ๊บจุ๊บแป๊บเดียว จักโมงแล้วล่ะพี่น้อง จักโมงจักยามแล้ว
อืมอืม
<laughs> กำลังรับชม คุณเย็นฤดี เมืองมูล จะเอานอนแล้วค่ะพี่น้อง น่าจะเอาคนหนึ่งอะไปกวย จับหูกัน <laughs> จับหูกัน มึงเจ้ามึงเจ้ามึงเห็นว่ามึงเจ้าเห็นว่ามึงเจ้าเห็นจับหูกันบ่นั่น เออ เออเออเฮ็ดบ่ถอยบ่ถึง ถอยบ่ถึงหู มึงเจ้าเบิ่ง จับหูกัน โอ้ย เพชรจับหูพลอยพลอยจับหูเพชรพี่น้อง นะ เด็กนอนกินนมแล้วเล่นแล้วเล่นเสร็จแล้วค่ะเล่นเป็นคุณหมอเขาจะชอบดู อะไรที่มันเกี่ยวกับ เอ่อ คุณหมอคุณหมอค่ะ จับหูกันโอ้ เน็ตเด้เนาะ จับหูกันเอา ชิงกาเบล ชิงกาเบลละเบล คุณพ่อมาเที่ยงแล้ว
อืม
เอาอีกไหมลูก เอาอีกไหมคะ เอาอีก
เลย
หมดเลยเอาอีก
ทำเลย
อืมทำไร น้องเพชรเอาอีกไหม
มา
พี่พลอยจะประมาณขวด กล่องครึ่งนะคะเอาค่ะ
เข้าตา
เอาเข้าตาเหรอลูก จับดีๆนะ
มันหมดเลย
อย่าให้เข้าตานะ โทรศัพท์ยายเครื่องนึงอยู่ไหนอ๋อชาร์จอยู่ อ๋อเที่ยงพอดีปะ พี่พลอยนอนก่อนเนาะ
มานอนไม่นอนตรงนี้
พ่อพี่พลอยนอนตื่นก่อนเมื่อเช้านี่ พลอยตื่นก่อน พลอยดูก่อนนะพี่พลอยไปนอนก่อนนะคะโอ้ย เอาหมอโอเม แดงนอนเลยแดง ไปนอนแล้วนะ เอเอเอแล้วนะ จ้าแดงนอนเด้อ หนูดูจีนี่ก่อนนะลูกนะ แป๊บหนึ่งนะเอาน้องเอาพี่นอนเอาอีกไหมคะ เอาอีกค่ะแป๊บหนึ่งค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวนะคะพี่พลอยรอแป๊บหนึ่ง พลอยรอแป๊บหนึ่งนี่ละพี่น้องแฝดไม่ได้เป็นสิ มันจะเป็น มันจะถ้าเราเอาคนเดียวมันจะง่ายแต่ว่าถ้าสองคนอ่ะมันจะยากกว่ากัน มันต้องดูคนทั้งสองทางเลยอ่ะ เอาลูกคุณค่ะเก่งมาก เขาวัดดีจ้าเอาตลอดอ่ะเด็กหน่อยเอ้า <laughs> จ๋า โอเคแดงนอนแล้วอ่ะนอนด้วยกันนะแดงนะ นอนด้วยกันกับน้องเพชรนะ โอ้ยพี่น้อง จอดรถ ตาเล่ไปซื้อสายไฟมาทำ มาต่อใหม่ โอเคค่ะ หนูนอนอู่ก่อนเด้อ นอนอู่ก่อนเด้อ ลุงวิทย์กับนาอาร์ต จะทันหลานบ่เนาะเอามาติ เอาคือว่าโทรมาก่อน ลุงวิทย์อ่ะ ว่ามันสิพาไปเที่ยวติมื้อนี่ เนี่ย มาเด้อมาให้ทันเด้อ มาทันเด้อลุงวิทย์เอ้ยล่ะสินอนน่ะเด้กันนะอาร์ต มากับมักกล้วยหลานรถ พอดีบอเป็นหยังได้เสียนสิออกไปซับหน่อไม้ ขอบคุณค่ะพอหลานนอนแล้วก็จะไปซับหน่อไม้ว่าสิไปซับผมว่าในหอดดอก ซับหน่อไม้มาก่อน หน่อไม้คือสิออกตะเลไปนะว่าหน่อไม้ออกลาย มื้อนี้เขาเจ้าไปโรกเอาก้าอยู่นะ เพิ่นนั่นอันอันตกก้าไว้ตาหนึ่ง เขางามๆซะละเขาคอยซื้อเองไหมเขาเหนียวไหมพี่น้อง เขาเหนียวอ่อนพันอีหยังบุกสอบละ สอบละสองพันกว่า เอาไว้ใส่เฮ็ดแนวเฮ็ดข้าวปลูก ข้าเจ้าแม่ป่าแม่ป่ารุ่นจะเอาไปนั่นกับมีแม่ปลาเตียแล้วจะเอามาสามอยู่นี่มองมองเพิ่นดำมือนั่นไหม ละ ข้าเจ้าเซน เอามา ดำมาสามมันเปีย แต่เลยโต๊ะไว้แต่สามเจ้าของน้ำมันละวะมองไหนมัน เป็นบวกเป็นหยังกับสีสาม ห่อเข่าให้เราได้ละเอาห่อเข่าก็เนาะที่จานนี่เนาะ เอารถที่อยู่นี่หมดทุกคันอยู่ ก็คือรถยางไปวะ จาน ยายเลี้ยงหลานโอ้ค่ะ <laughs> ถ้าเขาไม่งอแงมันก็ดีว่า